สวัสดีครับ วันนี้นะครับเว็บไซต์ บี เอ็น ซี tooling shop dot com นะครับก็จะมารีวิวสินค้านะครับเป็น Color Meter นะครับของยี่ห้อ สาม เอ็น เอช นะครับ สาม เอ็น เอช รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น สามร้อย เอ็น เอช นะครับผมครับ น่าจะใส่อยู่ในกล่องเคสแบบนี้นะครับ เรามาดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้นะฮะ นะครับก็จะมีแผ่นรองนะครับ มีสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็จะมี ตัวแท่นชาร์จนะฮะเดี๋ยวเราจะลองดูนะฮะ จะมีเคสปิดอยู่นะครับ อันนี้นะครับเป็นรุ่น นะครับ เอ็น เอช สามร้อย นะครับ High Quality Color Meter ของยี่ห้อ สาม เอ็น เอช นะครับ สาม เอ็น เอช นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ สาม เอ็น เอช นะครับ ก็เป็นเครื่องวัด สีนะครับ เฉดสีนะครับ ความเหมือนสีแบบแนวนอนนะครับ นะจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ด้านบนเขาก็จะมีตัว ใบต่างๆให้ เดี๋ยวผมจะถอดอุปกรณ์นะครับ ออกจากกล่องนะครับ สักครู่นะครับ นะครับ อันนี้นะครับก็แกะอุปกรณ์ออกมาจาก กระเป๋าแล้วนะครับ ก็ตัวเครื่องวัดความ เหมือนสีนะครับ รุ่น สาม เอ็น เอช N เอ็น เอช สามร้อย นะครับ เอ็น เอช สามร้อย นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตัวเครื่องวัดนะครับ เป็น Portable Color Meter หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมี ตัว Calibration นะฮะ แกะออกมาอย่างนี้นะครับ เป็น White Calibration นะฮะหนึ่งชิ้น แล้วก็มีตัว Protect นะครับ นี่นะครับ เป็น Protect หัวด้านนี้นะครับ เราจะเป็นยาง Protect แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น cover สำหรับตัวนี้นะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ ขนาด แปด มิลนะครับ แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีตัวส่วนตัว Certificate ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น Factory Certificate นะครับ กับ Warranty อยู่ในแผ่นเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็มี manual นะครับ คู่มือนะครับสำหรับการใช้ใช้ก็จะเป็น สาม รุ่นเลยนะครับ สามหนึ่งศูนย์ สามร้อย แล้วก็ สองร้อย นะครับ ตัวนี้จะต่างกันตรงที่ค่า accuracy ค่าความแม่นยำของเครื่องมือนะครับ นอกนั้นข้างในก็คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม การทำงานของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะมีปุ่มอยู่นะครับ ทั้งหมดนะครับ ด้านบนนะครับจะมีอยู่ ห้า ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็เป็นเมนูนะครับ นะแล้วก็ enter back แล้วก็เลือกบนล่างนะครับ ด้านหลังของเครื่องนะครับ ด้านหลังของเครื่อง นะครับ ก็จะมีสาย ยู เอส บี ต่อคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็สายชาร์จ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ เวลาที่เราจะเปิดปิดนะครับ เวลาที่เราจะชาร์จแบตเตอรี่ของตัวเครื่องของ สาม เอ็น เอช เราต้องเปิดเครื่องไว้นะครับ อันนี้เป็นข้อข้อหนึ่งคือว่าเวลาเราจะชาร์จนะครับ เวลาเราจะชาร์จเราต้องเปิดเครื่องไว้ เปิดเครื่องเราถึงจะชาร์จ ไม่งั้นเครื่องจะไม่ได้ชาร์จนะครับ อ่าเราจะมาเริ่มการทำงานนะครับ ฟังก์ชันนะครับ กดปุ่มเปิดปิดนะครับ ตัวเครื่องก็จะขึ้นหน้าจอออกมานะฮะ การทำงานของเครื่อง สาม เอ็น เอช รุ่นนี้นะครับ ก็มีหลักการง่ายๆนะครับ เพียง สอง จุดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูฟังก์ชันกันนะครับ